สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเดินหน้าอาเซียนกับเราสองคนดิฉันทันชนกจงยศยิ่งค่ะ
ดิฉันทิพากรสุภลักษณ์นะคะวันนี้ ASEAN Direct ค่ะเราจะไปกันที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะคุณเบอร์นี่เนี่ยมีเรื่องราวของกำหนดการที่ผู้นำฟิลิปปินส์จะเยือนโตเกียวในวันพรุ่งนี้แต่ตอนนี้เราไป
ค่ะ
ASEAN Headlines ค่ะ
มาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของมนุษย์เรือนะคะ วันนี้มีข่าวดีของครอบครัวครอบครัวหนึ่งในบังกลาเทศค่ะ
ค่ะ
พาดหัวจาก The Jakarta Globe บอกว่า Bangladeshi couple spot abducted son in press photos of boat migrants ตอนนี้นะคะมีสามีภรรยาชาวบังกลาเทศบอกว่าพบลูกชายที่สูญหายไป กลับกลายเป็นว่าเป็นมนุษย์เรือค่ะ แล้วก็ไปพบจากภาพที่สื่อถ่ายมาด้วยนะคะ คู่สามีภรรยาชาวบังกลาเทศบอกว่าตอนแรกถอดใจนะ คิดว่าลูกชายที่ชื่อนายโมฮัมหมัดซาบีฮาซันเนี่ยตายไปแล้วเพราะว่าหายตัวไปเป็นปีเลยนะคะ ปรากฏว่าไปอ่านข่าวหนังสือพิมพ์บังกลาเดชีเดลี่เนี่ยมีภาพที่หนังสือพิมพ์ฉบับนี้ได้มาจากสำนักข่าว เอ เอฟ พี นะคะ แล้วก็เป็นภาพของกลุ่มคนที่เป็นมนุษย์เรือนั่นแหละ หนึ่งในนั้นเนี่ยหน้าตาเหมือนลูกตัวเองจังเลยนะคะ คุณแม่ก็บอกว่าดูแล้วมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าผู้ชายในภาพเนี่ยเป็นลูกชายของเธอแน่นอน ตอนนี้ก็เลยไปขอให้รัฐบาลบังกลาเทศช่วยเหลือนำตัวกลับจากอินโดนีเซียค่ะ ซึ่งคุณพ่อนะคะบอกว่าลูกชายวัย ยี่สิบสาม ปี หายตัวไปเมื่อปีที่แล้วจากท่าเรือคอกส์บาซาของบังกลาเทศ คือลูกชายเนี่ยไปฉลองปีใหม่กับเพื่อนแถวนั้น แล้วทีนี้คนในพื้นที่ก็บอกว่าเห็นลูกชายของของคุณคนนี้เนี่ยนะคะ ซึ่งก็คือคนที่หายตัวไปชื่อนายฮาซันเนี่ยเป็นหนึ่งในหลายคนที่ถูกบังคับให้ลงเรือลำหนึ่ง แล้วเรือลำนั้นก็ออกจากท่าแล้วก็หายไปเลยนะคะ ซึ่งผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของบังกลาเทศบอกว่าตอนนี้รัฐบาลจะนำชาวบังกลาเทศที่อยู่ในค่ายผู้อพยพในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลับทั้งหมดค่ะ แล้วก็รับปากครอบครัวนายฮาซันด้วยนะคะว่าจะช่วยเหลือกลับมาที่ประเทศตัวเองอย่างเต็มที่ค่ะในขณะเดียวกันรัฐมนตรีต่างประเทศของอินโดนีเซียนางเรโนมาซูดีก็บอกว่ากาตาร์จะให้เงินช่วยเหลืออินโดนีเซียเป็นจำนวนเงิน สี่สิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทนะคะ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลชาวโรฮิงญาที่มาขึ้นฝั่งทางอินโดนีเซีย ซึ่งเกือบทั้งหมดเนี่ยเป็นชาวมุสลิมด้วยก่อนหน้านี้ผู้นำของอินโดนีเซียก็ได้ออกมาประกาศว่าอยากจะให้นานาชาติช่วยเหลือทางการเงินสำหรับค่าใช้จ่ายต่างๆที่อินโดนีเซียเขาต้องแบกรับในการดูแลกลุ่มคนเหล่านี้ที่มาขึ้นบกที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะ
ค่ะจากเรื่องของมนุษย์เรือนะคะเดี๋ยวเราไปดูที่เวียดนามกันบ้างนะคะไปดูอาชีพหนึ่งค่ะนั่นก็คืออาชีพ
ค่ะ ค่ะ
ดี เจ หนังสือพิมพ์ตัวแชร์นิวส์นะคะพาดหัวบอกว่า Female ดี เจ s overcome prejudices to play music earn living in Vietnam ดี เจ สาวเวียดนามก้าวข้ามอคติทางสังคมค่ะเป็นดีเจเนี่ยนะคะผู้หญิงเนี่ยก็ต้องใส่เสื้อผ้าโชว์สัดส่วนระหว่างการทำงานตอนกลางคืนกลางวันก็พักผ่อนไปนะคะทีนี้ก่อนหน้านี้ก็มีคนมองว่า แหมพวกนี้เป็นหญิงขายบริการทางเพศหรือว่า call girl หรือเปล่านางทางโทรศัพท์นั่นเองเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อคติที่เกิดขึ้นก็เนื่องมาจากงานของดีเจสาวเนี่ยต้องทำงานในบาร์หรือว่าสถานบันเทิงอื่นๆ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะคะ การเป็นดีเจต้องมีใจรักแล้วก็หลงใหลในเสียงดนตรี พร้อมทักษะการแสดงด้วยนะคะ ก็เป็นงานที่ถ้ารู้สึกดีเนี่ยก็จะสามารถทำได้ดีเปิดเพลงได้ดีนะคะเฉลี่ยที่เวียดนามค่ะ ดีเจได้รับเงินเดือนประมาณ ยี่สิบ ล้านดง หรือว่า สามหมื่น บาทต่อเดือน อาจมากกว่านั้นด้วยนะคะ
ค่ะ
แถมโอกาสอื่นๆก็ยังตามมา เช่น อาจจะได้เดินทางไปแข่งขันหรือว่าแสดงในต่างประเทศค่ะ มีตัวอย่างนะคะ ร้านเจบาร์บนถนนเลซวนในกรุงฮานอยค่ะ เป็นสถานบันเทิงที่มีชื่อเสียงนะคะ ก็เป็นที่ทำงานของดีเจทุยเทียนค่ะ สถานที่นี้เนี่ยคนเป็นดีเจเขาเหมือนดาราหรือว่าเป็นศิลปินเลยนะ
อืมค่ะ
คือทุกคนก็จะให้ความสนใจนะคะ แล้วก็ทำงานเนี่ยต่อเนื่อง เก้าสิบ นาทีเปิดเพลงไปด้วยเต้นไปด้วยอย่างภาพที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ นักท่องเที่ยวรายหนึ่งเปิดเผยบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะดีเจสาวๆเป็นที่ชื่นชอบในสถานบันเทิง จากโอ้โหทักษะที่อย่างภาพที่เห็นนะเหมือนกับว่ารู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ใช่แล้วก็สัดส่วนสรีระก็ออกจะแนวเซ็กซี่นะคะ
ต้องมีความสามารถนะอืม
ทีนี้มีดีเจอีกรายหนึ่งค่ะวัย ยี่สิบสาม ปีนะคะ ก็เป็นดีเจอยู่ในที่บาร์หรูอีกแห่งหนึ่งคนนี้เนี่ยเน้นเปิดเพลงแนวอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เธอชื่อเงวียนไมแองค่ะ แนวเพลงอิเล็กทรอนิกส์ถือว่าเป็นเพลงแนวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้าไปที่ประเทศเวียดนามนะคะ คุณแองเนี่ยบอกว่าต้องขอบคุณอาชีพนี้เลยค่ะ เพราะว่าทำให้เธอมีรายได้จนสามารถซื้อบ้าน แล้วก็เปิดร้านเครื่องสำอางในกรุงฮานอยได้ค่ะ อีกคนนึงนะคะชื่อว่าลิงอีนะคะ ก็วัย ยี่สิบเก้า ปีค่ะ เธอเล่าว่าเธอเนี่ยได้รับเชิญไปร่วมแสดงกับชาวต่างชาติบ่อยครั้ง แรกๆเริ่มอาชีพนี้โดยที่ไม่คิดค่าตัวนะคะ ตอนหลังก็สั่งสมประสบการณ์นะ ดีเจสาวเหล่านี้ยอมรับนะคะที่ให้สัมภาษณ์กับตัวแฉนิวส์เนี่ยบอกว่าก็คนก็เข้าใจผิดกันเยอะนะคะ
ค่ะ
เพื่อนก็มองว่าเอ๊ะเธอเนี่ยขายบริการทางเพศหรือเปล่านะคะ เพราะว่าต้องทำงานกลางคืนแต่งตัวเซ็กซี่แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ความคิดนี้เนี่ยเริ่มจะโอ้โหคือคนเริ่มจะมองดีเจในทางที่ดีขึ้น ที่สำคัญค่ะการเป็นดีเจต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเรียน สิบห้า ล้านดงหรือว่า สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ใช้เวลาเรียน สอง เดือนก่อนที่จะเป็นดีเจได้ค่ะ
ค่ะ จากเวียดนามมาดูประเทศคู่ค้าอย่างประเทศจีนกันบ้างนะคะ วันนี้มีพาดหัวจาก The China Daily บอกว่า Morality Bank aims to reward good Samaritans ตอนนี้มีจีนนะคะ เปิดธนาคารความดีให้รางวัลคนที่ทำดีด้วยค่ะ
ค่ะ
ชาวเมืองหยานจีในมณฑลจีหลินนะคะ ทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีน พากันหลั่งไหลมาเปิดบัญชีกับธนาคารความดีกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ความดีที่ทำเนี่ยเขาจะสะสมเป็นเครดิต แล้วก็ไว้แลกกับบริการในชีวิตประจำวันที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายอย่างเช่นนะคะ สมมติว่าคุณทิพย์ไปเก็บถุงพลาสติกที่หล่นบนท้องถนนเนี่ยแล้วก็ไปแจ้งกับธนาคารก็จะได้ สิบ คะแนนเก็บไว้นะคะ หรือว่าเก็บกระเป๋าเงินที่หายมาคืนเจ้าของก็จะได้ ห้าสิบ คะแนน ถ้าบริจาคเลือด สองร้อย คะแนน คะแนนความดีมันไม่มันต่างกันสูงต่ำนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่ทำด้วย อย่างเช่นถ้าไปช่วยคนจากสถานการณ์อันตราย จะได้คะแนนตั้งแต่ สามร้อยถึงห้าร้อย คะแนนเลย หรือว่าช่วยบริจาคสเต็มเซลล์ก็จะได้คะแนนสูงถึง หนึ่งพัน คะแนน แล้วทีนี้คะแนนเหล่านี้เอาไปทำอะไรนะคะ ก็ไปแลกกับบริการฟรีในชีวิตประจำวัน อย่างเช่นอยากตัดผมฟรีใช่ไหม
ค่ะ
โอเค ใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนไม่ต้องจ่ายเงินนะคะ หรือว่าอยากจะมีคนไปทำความสะอาดบ้านให้ฟรี ก็ใช้ ห้าร้อย คะแนนอ่ามีอย่างนี้ดิฉันรู้ว่าคุณชอบ
เออดิฉันว่าเข้าท่านะคุณแบบแลกแลกบริการสปาหรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหม
<laughs> นะคะ อ่าประมาณนั้นนะคะ แล้วก็มีรับสิทธิตรวจสุขภาพฟรีก็ใช้ หนึ่งพันสองร้อยคะแนน
ค่ะ
ถ้าเกิดครบ หกพัน คะแนนจะได้รางวัล คนดีมีศีลธรรมตัวอย่างของสังคมด้วยนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ชุมชนคุณหวังซูกิงบอกว่าตั้งแต่ก่อตั้งธนาคารความดีมาในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา มีคนมาเปิดบัญชีแล้วมากกว่า หกร้อย บัญชี ทุกวันนี้เนี่ยโอ้โหสายโทรศัพท์แทบไหม้คนยังโทรมาอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นการทำความดีรูปแบบใหม่ ซึ่งก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันว่า เอ๊ะ มันจะดีเหรอ เอาศีลธรรมมาให้มาแปรรูปเป็นสิ่งที่ซื้อขายได้ในโลกวัตถุนิยมนะคะ แต่ว่าคนที่สนับสนุนแนวคิดนี้ก็บอกว่ามันจำเป็นนะสำหรับการที่จะกระตุ้นให้ทำความดีในสังคมที่มันอาจจะมีศีลธรรมเสื่อมโทรมลงเรื่อยๆ มันก็ต้องมีอะไรที่เป็นแรงจูงใจด้วยค่ะ
ค่ะ อ่ะก็ถือว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่เรียกว่าสร้างสรรค์เนี่ยนะคะช่วงนี้ค่ะไป
ค่ะ
ASEAN Direct กันดีกว่านะคะคุณเบอร์นี่อยู่ในสายแล้วค่ะ Hello, good evening, Bernie. How are you?
Hello from Bangkok.
Yeah, I'm fine. Yeah, hello Bangkok. Hi, ASEAN. Good evening. This is Bernie from Manila.
Okay, so you have an interesting topic about your president to uh, visit Japan, right?
Yeah, yes. Um, President Aquino will seek more investments and invite more tourists from Japan when he goes to Tokyo for a state visit. The president will be in Japan from June second, that's tomorrow, up to June fifth. The president has a long line of meetings with captains of industry or Japanese businessmen who have invested in the country or are looking to expand investments in the Philippines.
Mm-hmm.
Japan is one of the country's leading foreign investors and a good source of foreign tourists. The Philippines also welcomed Japan's decision to relax visa regulations for group tours for Filipinos. With more than four hundred fifty thousand Japanese tourists visiting the Philippines last year, Aquino's trip would be a good opportunity to, in, to entice more Japanese to come to the country, being two thousand fifteen being its Visit the Philippines year.
Mm-hmm.
With more than a year in office, the president will continue to push for the business agenda whenever he travels overseas. Security issue is also a top agenda for the president. This is in the midst of the ongoing reclamation activities of China in the West Philippine Sea. Japan also has conflicting claims with China in the East Sea. The reclamation activity by China in the disputed territories
Okay.
is an issue shared between the Philippines and Japan. Aside from China and Philippines, other claimants in the contested territory include Vietnam, Malaysia, Brunei, and Taiwan.
อือฮึ
Okay, thank you very much, Bernie.
So that's it for today.
บ๊าย บาย
Okay, bye. Have a nice day.
Thank you so much, guys. Good evening. Bye.
ค่ะวันพรุ่งนี้นะคะคุณเบอร์นี่บอกว่าประธานาธิบดีเบนิโน อควิโนที่สามของฟิลิปปินส์เนี่ยจะเดินทางเยือนประเทศญี่ปุ่นค่ะก็ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ถึงวันที่ห้ามิถุนายนเลยนะคะเพื่อไปเชิญชวนนักลงทุนแล้วก็นักนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นให้เข้ามาที่ประเทศฟิลิปปินส์มากขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะอาควิโนนะคะก็มีแผนค่ะที่จะพบกับผู้นำนะคะธุรกิจในอุตสาหกรรมต่างๆของญี่ปุ่นที่ลงทุนในฟิลิปปินส์อยู่แล้วนะคะแล้วก็เป็นนักลงทุนที่เล็งขยายการลงทุนในฟิลิปปินส์เพิ่มเติมด้วยค่ะทีนี้ญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นหนึ่งในบรรดานักลงทุนต่างชาติที่ไปลงทุนในฟิลิปปินส์กันมากเลยนะคะขณะเดียวกันในทางกลับกันน่ะญี่ปุ่นก็ยังได้ผ่อนคลายวีซ่าเข้าประเทศให้กับนักท่องเที่ยวฟิลิปปินส์ที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นแบบเป็นกรุ๊ปทัวร์ค่ะ
ค่ะ ค่ะปีที่แล้วมีนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นมาเยือนฟิลิปปินส์นะคะประมาณ สี่แสนห้าหมื่น คนค่ะแล้วทีนี้เนี่ยตอนนี้ก็อยากจะกระตุ้นการท่องเที่ยวในฟิลิปปินส์ด้วยเขามีแคมเปญการท่องเที่ยวนะคะที่ชื่อว่า
ค่ะ
Visit the Philippines Year ค่ะที่นายอาควิโนเนี่ยจะไปโปรโมทค่ะแต่ทีนี้เนี่ยอาควิโนยังเหลือเวลาอีกประมาณปีกว่าก็จะหมดวาระแล้วนะคะในการเป็นผู้นำของฟิลิปปินส์ก็พยายามจะผลักดันหลายเรื่องเลยนะคะเรื่องหนึ่งที่ให้ความสนใจนั่นก็คือเรื่องของความมั่นคง
ค่ะ
ก็กรณีความเคลื่อนไหวของจีนในทะเลฟิลิปปินส์ตะวันตกด้วยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะก็นอกจากฟิลิปปินส์เนี่ยยังมีเรื่องข้อพิพาททางทะเลแล้วเนี่ยนะคะก็ยังมีญี่ปุ่นด้วยประเทศอื่นก็คือเวียดนามมาเลเซียบรูไนแล้วก็ไต้หวันค่ะ
ค่ะ ค่ะที่เป็นคู่กรณีกับจีนนะคะ
ตอนนี้นะคะ ใช่ค่ะตอนนี้นะคะได้เวลารายงานพิเศษแล้วค่ะเราจะไปคู่ค้าอาเซียนนะคะ
ค่ะใช่ค่ะจะพาไปกันที่ประเทศอินเดียนะคะตอนนี้ก็มีจำนวนผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะจนเขาก็ต้องมีวิธีบริหารจัดการค่ะวันนี้จะไปดูดูกันนะคะในรายงานพิเศษว่าเขาดูแลผู้สูงอายุอย่างไรค่ะ
ห่างจากเมืองที่วุ่นวายอย่างมุมไบเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมง ที่นี่มีหมู่บ้านคนชราอันเป็นที่อยู่อาศัยของพลเมืองสูงอายุกว่า หกสิบ คน มีการรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีศูนย์ดูแลสุขภาพอย่างครบวงจร และกิจกรรมผ่อนคลายต่างๆ เช่นการนวดให้มีสุขภาพจิตที่ดีอีกด้วย หมู่บ้านแห่งนี้ไม่ใช่เพียงแค่ที่พักพิงของเหล่าคนเกษียณอายุเท่านั้น แต่ยังเป็นที่อาศัยของผู้ป่วยโรคสมองเสื่อมด้วย ซึ่งแต่ละคนก็ดูท่าจะมีความสุขกับการได้มาอยู่ที่นี่ ส่วนค่าใช้จ่ายสนนราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น รูปี หรือประมาณ ห้าพันสามร้อย บาทต่อเดือน และยังมีเงินมัดจำอีก สามล้านห้าแสน รูปี หรือประมาณ หนึ่งล้านแปดแสน บาทต่อปี ซึ่งจะได้คืน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเสียชีวิตหรือออกจากที่นี่ไป
I am here since six years and I found the place very beautiful, very with all the facilities, and I don't regret for co- coming here. I'm quite happy here. And at this age, I don't think there can be any other better place for me.
ตามประเพณีดั้งเดิมของชาวอินเดียมักจะอยู่รวมกันเป็นครอบครัวใหญ่ ผู้สูงอายุก็จะได้รับการดูแลจากคนในครอบครัว แต่ด้วยความที่ประเทศพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว การใช้ชีวิตของคนก็เปลี่ยนไป เหล่าคนหนุ่มสาวก็มักย้ายออกมาเป็นครอบครัวเล็กกันมากขึ้น ประกอบกับคนก็มีอายุยืนยาวมากขึ้นด้วยเช่นกัน ปัจจุบันประชากรอินเดียมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านคน มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และคาดว่าจะเพิ่มขึ้นมากกว่า สามร้อย ล้านคนในปี สองพันห้าสิบ
Sometimes the elderly says they have been harassed by their family members. They want to go and stay somewhere out. Sometimes they say we are alone. We want to pass some time. We want somebody to be with us. Sometimes they say we do not have that much of money to spend. So how can we go and stay separately in an old age home?
ปัจจุบันมีบ้านพักคนสูงอายุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในอินเดีย แต่ส่วนมากจะกระจุกตัวกันอยู่แถบตะวันตกและทางใต้ของอินเดีย เนื่องจากมีครอบครัวจำนวนมาก ประชากรมีการศึกษาสูง และมีอัตราการย้ายถิ่นฐานของวัยหนุ่มสาวสูง ผู้ประกอบการบอกว่าจะเริ่มสร้างบ้านพักผู้สูงอายุในแถบภาคเหนือ และภาคตะวันออกเพื่อดูแลผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยต่อไปเพราะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนชราในอินเดียนั้น ทำงานในองค์กรเล็กๆที่ไม่มีระบบการจัดการเยียวยาที่ดี ทำให้ส่วนมากเวลาที่พวกเขาถูกเลิกจ้าง จะไม่ได้รับเงินบำเหน็จบำนาญแต่อย่างใด ปัจจุบันมีการเรียกร้องจากภาครัฐให้เข้ามาจัดการปัญหานี้อย่างเร่งด่วน ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความท้าทายของภาครัฐที่ต้องหาทางเยียวยากันต่อไป พินทุออนอุทัยวันทีมข่าวอาเซียนสปริงนิวส์รายงาน
ตอนนี้อินเดียก็เริ่มแบบตะวันตกแล้วนะคะ คือมีบ้านพักคนชรา
ใช่ค่ะ ก็แต่ละประเทศนะคะ
ค่ะ
ก็คอยสังเกตความเปลี่ยนแปลงนะ ช่วงนี้จะคล้ายๆกันค่ะเอาไปปิดท้ายเพลงนะคะ
ค่ะ
คุณเบอร์นี่ค่ะ มีเพลงมาฝาก ชื่อว่าอีซังบันดิลาศิลปิน River Maya ค่ะ เพลงนี้นะคะ กระตุ้นให้คนฟิลิปปินส์เคารพซึ่งกันและกัน และรวมกันเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันค่ะ ฝากหน้า
ค่ะ
Facebook นะคะ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อาเซียนฟิโนเมนอน วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ